สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้น แต่บอกก่อนนะคะว่าคนไหนมีแล้วก็ขออภัยด้วย ส่วนใครที่ยังไม่เคยมีก็ดูตามพี่แป้งเลยค่ะ
Okay.
วันนี้นะคะจะพาไปรับมงกุฎแล้วก็เสื้อแล้วก็กางเกง บอกเลยว่าครบเซตได้ทั้งชุดโคตรเท่แถมวิธีทำก็ไม่ยากเลยนี่เลยพี่แป้งจะหมุนตัวให้ดูเต็มๆว่าชุดมันเท่และมันน่ารักขนาดไหน มงกุฎก็ rare item ขนาดนี้ก็ต้องมีแล้วแหละ วิธีการเล่นและจะเป็น map อะไร เราไปดูกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ กับ map Piggy นั่นเอง ซึ่งมันเป็นนางฆาตกรหมูสีชมพู พี่แป้งแนะนำน้องๆนะคะ ว่าให้เปิดเป็น private นะคะ หรือเป็น VIP ของตัวเองเลย จะได้สะดวกไม่โดนคนอื่นกวนค่ะ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลย ห้ามกดข้ามนะ เดี๋ยวจะไม่รู้นะคะว่าทำยังไง พอน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ ให้ดูด้านล่างมุมขวามือจะมีนะคะขึ้นว่า New Map หรือเป็น map ที่ 2 นั่นเองให้กดไปเลยค่ะ พอเรากดมาแล้วนะคะ ให้น้องๆกด play นะคะ พี่แป้งแนะนำว่าอย่าเล่นคนเดียวให้เรียกเพื่อนๆมาเล่นด้วยจะได้ง่าย ๆนะคะ ตอนนี้นะคะพี่แป้งจะเล่นทั้งหมด 3 คน โดยให้อีกตัวหนึ่งของพี่แป้งเนี่ยเป็นฆาตกรที่ยืนอยู่เฉยๆจะได้ไม่ต้องโดนไล่ฆ่าหากน้องๆนะคะเล่นคนเดียวน้องๆให้กดนะคะ เป็น bot นะ โอเค map ที่น้องๆต้องเล่นนะคะ ให้เลือก map แรกนะคะ chapter 1นั่นเองนะคะน้องๆ การเซตค่าเนี่ยหากน้องๆนะคะ เล่นคนเดียวให้น้องๆกดคำว่า bot เพื่อให้ bot นะคะ เป็นคนวิ่งไล่ฆ่าเราหรือเป็นฆาตกร ส่วนหากน้องๆเล่นกับเพื่อนหลาย ๆ คนนะคะ ให้น้องๆนะคะคลิกที่ player นั่นเอง ซึ่งเราสามารถนะคะที่จะเลือกได้นะคะ กดเซตนะคะ Piggy นะคะ แล้วเลือกชื่อเพื่อนได้เลย ให้เพื่อนเป็นฆาตกรเพื่อยืนนิ่งๆ สลับกันนะน้องๆ จะได้ง่ายๆ และจะได้ของนะคะ ไม่ต้องวิ่งหนีผีด้วยนะคะ นี่นะพี่แป้งก็กดเลือกนะอีกตัวหนึ่งของพี่แป้งนะคะเซตเป็นฆาตกรเลย โอเค เราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ให้น้องๆดูคลิปพี่แป้ง และฟังห้ามกดข้ามเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะคะ บอกเลย โอเคเขาก็บอกเราว่าเออเนี่ยนางนักสืบนะคะ เราเป็นนักสืบไงให้ยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า เข้าไปตรงนั้นเนี่ยมันอันตรายเด้อยืนอยู่ตรงนี้ นิ่งๆจ้า เออ เราไม่เชื่อไง เวลาการเล่นจะมีทั้งหมด 10 นาทีนะคะน้องๆ หากหมดเวลาก็คือตายเลยนะ โอเค ให้น้องๆเดินเข้ามานะคะ เลือกที่ประตูแรกเลยนะคะ ให้เรานะคะหากุญแจเพื่อเปิดประตูทุกบานนะคะ กุญแจที่สำคัญที่สุดคือกุญแจสีแดงนะคะ ให้น้องๆหยิบกุญแจสีแดงเราเดินมาที่ประตูตามพี่แป้งเลย ระวังด้วยนะคะ ว่าหากน้องๆได้กุญแจสีแดงแล้วฆาตกรมันชอบเดินตามนะคะน้องๆก็ต้องระวังด้วย เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูก่อนนะคะว่ากุญแจสีแดงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นี่นะคะนางหมูมันตื่นแล้วนะ แต่พี่แป้งให้มันยืนเฉยๆไว้นะคะ นี่เลยเราก็เปิดกุญแจแดงนะคะ พอเราเปิดปั๊บเนี่ยเราจะเห็นแอ่งน้ำนะคะน้องๆ และมีประตูตรงกลางขังไว้นะ เราต้องหาม็อบนะคะ ไม้ถูพื้นมาถูน้ำนั่นเอง โอเค เราจะทำการนะคะไปหาไม้ถูพื้นกัน เราก็ต้องหากุญแจนะคะ แนะนำนะคะน้องๆให้หากุญแจนะคะ เปิดสีฟ้า สีแดง สีส้ม สีเขียวนะคะ กุญแจอื่นไม่สำคัญนะคะน้องๆ แต่ถ้าหากหาของไม่เจอเช่นกรรไกรหรือไม้ถูพื้น ก็ให้น้องเปิดทุกกุญแจไปเลยจำห้องซักผ้าไว้ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะน้องๆ โอเค ตอนนี้นะคะพี่แป้งก็จะไปหากรรไกรนะคะ เพื่อมาตัดของและหาไม้ม็อบนั่นเองนะคะ ตอนนี้พี่แป้งได้กุญแจสีส้มแล้ว จากนั้นนะคะก็เปิดกุญแจสีส้มเลย นี่นะคะเราก็จะได้มาแล้วเนี่ยกรรไกรซึ่งการสุ่มของของน้องๆจะไม่เหมือนของพี่แป้งนะคะ น้องๆจะต้องเล่นเองนะ พี่แป้งแค่ guideline ให้น้องๆฟังว่าจะต้องทำยังไง ให้น้องๆนะคะ หยิบกุญแจแดงแล้วไปเปิดห้องนั้นก่อน จากนั้นนะคะหากรรไกรนะคะ เพื่อมาเปิดทางเข้านะคะ ให้วิ่งตามพี่แป้งมาเลยว่ามันจะต้องเปิดตรงไหนน้องๆเห็นเทปสีนี้ไหม สีเหลืองดำนะคะ กดตัดไปเลยค่ะ นี่พอเรากดตัดไปแล้วนะคะ ให้น้องๆเดินหาข้างล่างก่อนนะคะ เพราะบางทีมันมีของวางอยู่นะคะ แต่หากไม่เจอนะคะ นี่ของพี่แป้งไม่เจอนะคะของน้องๆอาจจะมี หากน้องๆไม่มีนะคะ ให้วิ่งตามมาพี่แป้งเลย นี่นะคะ วิ่งขึ้นมาข้างบนนะคะ ที่มีบันไดแบบนี้ จะเจอทั้งกุญแจฟ้าและไม้ม็อบนั่นเอง ให้น้องๆนะคะ หยิบไม้ม็อบมาก่อนนะคะ หรือหยิบกุญแจฟ้าก็ได้ แล้วแต่น้องๆสะดวกนะคะ พี่แป้งนะคะ จะทำการหยิบไม้ม็อบ เพื่อไปเช็ดน้ำตรงประตูตรงนั้นก่อนนั่นเองพอเรานะคะเดินมาแล้วนะคะ ให้ทำการนะคะคลิกเช็ดไปเลย จากนั้นนะคะน้องๆนะคะ คลิกที่ประตูให้ดีๆนะคะ แล้วกดฟังว่ามันเคาะกี่ครั้งนะคะน้องๆ ของพี่แป้งนะคะเคาะ6ครั้งนะคะ น้องๆต้องจำไว้ดีๆนะคะ ว่าเคาะกี่ครั้งแล้วให้น้องๆเดินตามพี่แป้งมาเลยนะคะ น้องๆไปตรงที่น้องๆเกิดนะ มันจะมีลูกตุ้มๆสีแดงนะคะ เดี๋ยวเดินตามพี่แป้งมาก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วจำจำนวนการเคาะให้ได้นะคะ อย่างของพี่แป้งเนี่ยเคาะทั้งหมด 6 ครั้งเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าทำยังไงนะคะ เดินเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลย จากนั้นนะคะน้องๆจะเจอไอ้ตุ้มๆแดงตรงนี้นะคะ ให้ทำการคลิกแล้วก็จะหมุนเลขไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมุนไปเลขที่ตัวเองนะคะจำได้นะคะ ว่าเคาะทั้งหมดกี่ครั้งของพี่แป้ง6ครั้งนะคะน้องๆก็หมุนไปที่เลข6เลยค่ะ จากนั้นให้เราเดินไปฟังใหม่นะคะ เรานะคะจะต้องฟังทั้งหมด 3 ครั้งโดยการที่จะหมุนแบบนี้ แต่การหมุนไม่ได้หมุนแค่สีแดง จะมีนะคะ สีเขียวและสีน้ำเงินอีกนะคะ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยมันจะอยู่ในห้องซักผ้านะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการหมุนก่อนนะคะน้องๆ อย่าลืมนะคะมาเปิดประตูสีนี้ด้วยนะคะ สีเขียวนะไม่งั้นเข้าไม่ได้เด้อพอลูกตุ้มอีกอันนึงจะอยู่ในห้องสีเขียวนั่นเอง จากนั้นนะคะพี่แป้งจะเดินมาฟังรอบที่2นะคะ ว่าหมุนกี่ทีนะคะ โอเค หมุนทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่หมุนสิเคาะทั้งหมด1ที โอ้พี่แป้งพูดผิดมึนมากเลยไม่ได้นอนอ่ะเราก็เดินไปที่ห้องซักผ้านะคะน้องๆ พอเราเข้ามาแล้วนะน้องๆเดิ ตามพี่แป้งมาเลยจะมีสีเขียวอยู่นะคะ ให้หมุนนะคะเลขตามที่น้องๆได้ฟังนะคะ ของพี่แป้งเลข1ก็จะหมุนแค่ครั้งเดียวเนาะโอเค จากนั้นนะคะเราต้องเดินไปฟังรอบที่3คือรอบสุดท้ายนะคะน้องๆเราก็เดินไปฟังกันเลยจ้า นี่นะคะพี่แป้งก็เคาะแล้วเรียบร้อยก็ได้เลขมาแล้วนะคะ นี่เลยเราก็ทำการนะคะ มุดไปเลยจ้า จากนั้นนะคะน้องๆจะเห็นว่าประตูสีเขียวของพี่แป้งนะคะ มันยังไม่เปิดนะคะ เราจะต้องไปหากุญแจสีเขียวเพื่อมาทำการเปิดก่อนนะ นี่ เดี๋ยวขอหากุญแจเขียวก่อนแป๊บหนึ่ง ซึ่งอย่าลืมนะคะว่าบางกุญแจนะคะอาจจะซ่อนอยู่ในห้องนะคะ ซึ่งพี่แป้งยังไม่ได้เปิดประตูฟ้าและประตูเขียว นั่นหมายความว่าพี่แป้งจะต้องเดินกลับไปนะคะ ที่ห้องที่มันมีเทปนะคะ พันอยู่เพื่อไปเอานะคะกุญแจสีฟ้านั่นเองที่อยู่ชั้นบนนะคะพี่แป้งก็ขอไปหยิบก่อนนะคะว่า นางกุญแจฟ้าก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะเพราะว่าในห้องสีฟ้านะคะอาจจะมีกุญแจเขียวอยู่นะคะ ซึ่งการ drop กุญแจจะไม่เหมือนของพี่แป้งนะคะน้องๆก็ต้องดูเอาเองนะ อย่างกุญแจสีขาวเนี่ยมันไม่สำคัญนะกับกุญแจสีม่วงนะคะไม่จำเป็นเลยจำเป็นแค่ตอนที่พี่แป้งถ่ายน้องๆดูนะน้องๆก็ต้องจำให้ได้นะคะว่ากุญแจไหนสำคัญนั่นเองโอเค เราจะไปทำการเปิดนะคะน้องๆ นี่กุญแจสีเขียวนะคะ แล้วเราก็จะไปเจอนะคะนางลูกตุ้มนะคะวางอยู่ จริงๆนะคะ คือลูกตุ้มมันอยู่ในห้องเหมือนกันนั่นแหละ ในห้องซักผ้าแต่ว่าต้องเปิดกุญแจ พี่แป้งก็จะหมุนนะคะ ตามที่พี่แป้งได้ยินนะคะว่าเคาะกี่ทีก็คือ 613 นั่นเองนะคะน้องๆ พี่แป้งก็จะทำการนะคะมุดกลับไปนะคะ ที่ห้องที่พี่แป้งเคาะเมื่อกี้นะ เพื่อเป็นประตูรับที่เราจะไปนะนี่ให้น้องๆนะคลิกทีนึงนะคะมันก็จะขึ้นซับข้างล่างนี่เองเขาบอกว่าเขาอยากให้เราไปช่วยลูกของเขานะ ที่ถูกขังไว้ในนี้ก็ทำการเข้าไปได้เลยพอน้องๆนะคะเข้ามาแล้วนะน้องๆก็จะเห็นคันโยกตรงนี้นะคะ ให้น้องๆนะคะโยกตามพี่แป้งเลยนะ ให้ขึ้นข้างบนไปให้มากที่สุดนะคะทุกอันนะคะแล้วประตูมันก็จะเปิดจากนั้นเข้ามาเราจะเห็นนะคะน้องช้างยืนอยู่ตรงกลางก็คือลูกชายของเขา ให้น้องๆนะคะ ดับไฟทั้งหมด4ทิศนะคะ ที่อยู่รอบตัวน้องช้างดับให้หมดทุกอันเลยนะ นี่พอเราดับเสร็จปั๊บนะให้น้องๆเดินกลับไปที่คันโยกของตัวเองนะคะที่คันโยกเมื่อกี้ไว้ แต่อย่าช้านะ เดี๋ยวประตูปิด นี่นะคะ ให้โยกกลับมาทั้งหมดเลยนะ จากนั้นประตูในห้องนี้ก็จะเปิดนั่นเองนั่นหมายความว่าอยากให้ประตูนะเปิดโยกนะคะ ให้สุดข้างบน อยากให้ประตูเปิดอีกข้างในนะคะโยกกลับลงมา จากนั้นเดินตามพี่แป้งมาเลยน้องๆจำเลขที่น้องๆได้เมื่อกี้ได้ไหมให้น้องๆนะคะ ดูสัญลักษณ์นะ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แนะนำว่าเป็นตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นนะคะนี่เลย ให้น้องจำนะคะว่ามีกี่ขีดนะคะ1ขีดคือเลข1 2ขีดคือเลข2นะคะน้องๆแล้วน้องก็จำให้ได้นะคะว่าเนี่ยตัวเองได้เลขอะไรแล้วก็กดตามนี้เลย สมมุติของพี่แป้งนะคะ613พี่แป้งก็ต้องกดเลข6ก่อน แล้วก็เลข1แล้วก็เลข3นั่นเอง แต่ระวังนะคะ เพราะว่ามันมีหมูสีดำนะคะคอยวิ่งไล่เราอยู่ พอพี่แป้งกดเรียบร้อยนะคะ613เรียบร้อยนะคะ ให้น้องๆวิ่งเปิดประตูมานะคะ ประตูมันจะเปิดแล้วก็วิ่งออกมาได้เลยกับพร้อมน้องช้าง เย้ จากนั้นนะคะภารกิจของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ พอภารกิจของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆก็จะเห็นนะคะว่ามีมงกุฎอยู่ข้างหน้าประตูนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าน้องๆนะคะ ได้มงกุฎและชุดอีกหนึ่งชุดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกับกางเกง ได้ตั้ง 3 ชิ้นบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆเลย กับแมพนี้นะคะสนุกมากๆแล้วก็ได้ของที่สวยงามตั้ง 3 ชิ้นแน่เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเล่นแค่นี้ก็ได้จริงๆหรอ เราไปดูกันเลยค่ะ ว้าวแล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ มงกุฎสีม่วงแล้วก็เสื้อนะคะ แล้วก็กางเกง ส่วนกระเป๋าปลาหมึกนะคะพี่แป้งสอนแล้วเรียบร้อยอย่าลืมไปเอากันนะได้ทั้ง 3 ชิ้นนะคะ ส่วนรูปน้องผีข้างล่างเนี่ย พี่แป้งก็สอนแล้วอย่าลืมไปเอาเด้อนี่เลยกับมงกุฎของเราบอกเลยว่าแม่งโคตรสวยพี่แป้งโคตรชอบเลยน้องๆของมันต้องมีนะ แล้วก็เสื้อสีสันน่ารักมากๆเลยอะชอบ และอันสุดท้ายก็จะเป็นกางเกงนะคะ หากน้องๆคนไหนนะ ID มี 3 ชิ้นนี้ บอกเลยว่า ID ของน้องจะโคตรเลเลย มันก็ต้องมีแล้วแหละ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย